เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายปู่เม็ดเดียวด้วยพี่น้องเด้อ เนาะว่าจะฟันตัวไหน จะย้ำให้ตัวไหนรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ท่งตะปูมื้อนี้
บ่
ครับ
โค้งสุดท้ายพี่น้อง มาตามโค้งสุดท้ายปู่เม็ดเดียว เนาะ เขียนให้กับมือพี่น้อง อ่า เอาใครที่รอครับผมเนาะโค้งสุดท้ายปู่เม็ดเดียวครับผมเนาะ กำลังเขียนให้กับมือพี่น้อง ไม่รู้ว่า จะย้ำตัวไหน เนาะ รอติดตาม
อันนี้เลขดวง
ไปพร้อมๆกันได้พี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา หกสี่สอง
อืม เขาจัง
สองสี่หกครับเนาะเข้าเต็มเต็ม
ๆครับผมอืม
เข้าเต็มที่สี่หก
ครับเข้า
อ่า
เข้าด้วยปัญญาเนาะ
เข้าสี่หกครับผม
ครับผม
ผู้มีปัญญาได้เงินเยอะ
อืม อืม
เข้าด้วยปัญญาบ่ปู
ซุ่มเอ่อซุ่มแปรซุ่มแปรกันได้หลายด้วยนะ
อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะวันนี้รอติดตาม
บ่เล่าไปแปลเป็นภาษาไทยก็ได้ไปถือกัน
อ่ารอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมเนาะสำหรับปู่เม็ดเดียว
ครับ
อ่าหลังเข้าพรรษาพี่น้อง ก่อนเข้าพรรษาก็ มาตามให้ต้องวัดได้พี่น้องเด้อ
ผม
มาตามให้อยู่เนาะ
แต่ว่ามา
มือนั่นมือนั่นให้ตัวใด
ครับมาเมื่อนั้นเป็น
พอสบายจำได้บ่
อ่า
เลขดวง
อ่า
บ่แม่นนี่ล่ะ
เอ่อกับเลขดวงกับเลขไอ้ปูบอก
บ่ได้เบิ่งดวงไผเด้
เมื่อนั้นเบิกเลขดวงตัวปู
อ่า
บ่บ่ได้เบิ่งดวง
แม่นบ่
บ่ได้เบิ่งดวงมีแต่เลขฝันล้วนๆ
อื
หืม
ม เอามาย่ำพี่น้องมาย่ำอ่า
อัน
เลขดวงแม่บุญส่วนเด้ปู
เออ
อืม
เบิ่งอยู่ตัว
บ่
ครับแม่บุญส่วน
อืม
เอ่อเลขฝันของปูกับหกแปดกับห้าหก
เออแม่น
หกแปดห้าหก
อืม
โอ้หกแปดเนาะ
อ่า
หกแปดกับห้าหก
อืม
อันที่เห็น
ครับ
ที่ปู่ฝันว่านั่น
อ่าฝันว่าจะไหนปู
เออ อ่า ครั้งแรกเนาะ
ครับ
ครับผม
ครั้งแรกอ่า จะช่วงหัวก็เลขออกว่าไอ้
อ่า
เมื่อกี้มือในมือเดียวนึง
ครับผม ครับแม่นครับผม
อ่า
วันที่สองพอสบายกับมาไพ่ไว้รวด
อืม
ครับผมแม่น
มันได้ออกก่อน
อืม
มือก่อนพวกเถอะ
อืม
อื
ก็เลย
ม
ผู้เอ่อผู้เอ่อแต่ว่าเข้าพรรษานี่ก็ แปลกอยู่ดอกแต่ว่าอัน อ่า อ้ายเราม่าน
โอ้
ฝันว่าอ้ายผู้ตายนั่นละที่ผู้เพิ่นบอกกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า เก้าหนึ่ง
ศูนย์หกกับเก้าหนึ่งกันล่ะเข้าบนล่างบ่ได้เหรอ
อ่า ครับผม
แม่นครับผมอืม
เออ
อืม
อ่า
อ่าบัดนี้เราลงมาเราว่านั่นมือเข้าพรรษา เสีย ย่างปลา
โอ
เออ
มาให้จักห้าหกไม้ว่าซั่น
้
ครับผมแม่นครับ
โอ้ครับผม
อืม
เออผู้ก็เลยตีไปอัน หกแปด
อ่าหกแปด
เออ แต่ว่าก็บ่ได้ตีหาหกแปด <laughs> พ่อสมัยเขียนลง
ครับผมอืม
เออเพราะว่าห้าหกห้าหกนี่แหละห้าหก
เออ
ครับผม
เออครับ
ไม้เนาะ
ครับผมห้าหกไม่
หาหกไม่ก็เลยเขียน
อ่า
หาหกเนาะ
ครับผม
อ่าครับผม
บ้านนี้ เข้าพรรษาเท่าไหร่วัน
ครับผม
อ่า
เออมือมือสิบห้าค่ำมือเพิ่นตักบาตรนะ
บาทนี้
ครับผม
ครับ
บ้านนี้ ก็ทำวัดเรียบร้อยแล้วปู่ก็ อ่ามันนอนพักผ่อนกลางคืน
อืม
อืมครับ
อ่า ฝันว่าไอ้เรามาหาแต่ตามคำสัญญานะ
โอ
โอ้
ครับผม
้
เราโหลดเอาอัน อ่าป่า ป่าย่างอัน
อืม
มาถวาย
โอ
ครับผม้
ตามสัญญาเลยที่ปู
เออ เออกับอันซ่องปัจจัย
อ่า
เอ่อ หนึ่งซ่อง
อืม
บัดนี้รับได้แล้วแบบปู่ก็ให้พร
ก็
เราก็เลยกลับบัดนี้ปู่ก็เลย เบิ่งเงินกันหน้าว่าซั่นอยู่ในซองมันมีอันมันมีเท่าใดนั่น
ครับ
ครับ
มันเรามีใบร้อยใบหนึ่ง
อืม
บาดนี้ อ่าปู่ก็เลยเบิ่งเลขท้ายเงินกันหน้าว่าซั่น
อืม
มันเลยมีเลขท้ายอยู่นั่นน่ะ ศูนย์ห้าเก้า
อื
โอ้
ม
เลขกันเงินอันใบร้อย
ครับผมอืม
ศูนย์ห้าเก้าอันนี้ฝันวันที่สิบนั่นเนี่ย
อืม
ครับ
แต่ว่าขัน ขันที่อ่าแปลเป็นตัวเลขก็สิใบร้อยมันก็สิเป็นศูนย์ศูนย์ตัว
ครับ
อ่า
แต่ว่านั่น
อืม
เลขท้ายเงินมันก็บ่ได้แปลยากมันมันมีตัวเลขอยู่แล้ว
ครับผม
อ่า
เออ
อืม
มานี่ปู่ก็เลย ภาพรวมมัน ไอ้ฝันสองครั้งเนาะกับคนผู้เดียวนะ
ครับ ครับผม
อ่า
มีอ่าก็เลขอ้ายนะ
ครับผม
เราเคยมาบอกเกี่ยวก้อนเขาบนล่างกูดิ
ครับแม่นครับ
อ่าใช่ครับ
เออที่ว่าเราตายพศ หกสิบจำได้ว่ามัน
ครับผมแม่น
อื
ออกศูนย์หกนะ
ครับ
ม
บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดนะ
แม่นครับ
ครับผม
อืม
เพิ่นก็ซื้อเก้าหนึ่งเก้าสองมาออกเก้าหนึ่งอีก
อ่า
ให้ว่าอันเลขปูเพิ่นนำอยู่แล้วนะมันเม็ดเดียว
ครับอืม
อ่า
แต่ว่านั่นอ่าปูก็ นี่นะเลขปู
ฮะ
นี่นะอันตัวเก้าอันละ
ครับผมโอ้ครับผม
เนี่ย
โอ้ชุดโค้งสุดท้าย
เออสุดพวงสุดท้าย
อ่าสามตัวมีศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้าฝันครั้งสุดท้ายวัน
อ่าศูนย์ ครับ
อ
ที่สิบื
ม
มือเพิ่นมาทำบุญนั่นละ
ห้าหกแปด
เออ
อ่าห้าหก
อืม
อันปู่ก็เลยเอาทั้งหน้ามาเป็น อ่าเลขสองตัว
ครับผม
อืม
แต่ว่าบ่ได้บอกว่าอยู่บนอยู่ล่างนะเลขปู่สิบ่ได้บอก
ครับผม
แนะนำ
อืม
แต่ว่าอัน อันนี้ห้าหกแปดนี่แม่นนั่น ฝันนั่น มือเลขออกกันละ
อื
ครับ
บัดนี้พอสวยก็มาถ่ายทำ
ม
ครับผม
วันที่สอง บัดนี้ก็เลยอัน เอ่อ
อืม
ปลาห้าหก
อ่า
ไม่อันปลาก็จะเป็นแปดห้าหกมันก็เป็นห้าหกอยู่
ครับ
อ
แล้ว
ครับผมอื
ืม
ม
เอ่อ ตัวที่ชอบ อ่า
อืม
มันก็มีแค่นี่นี่มันก็มักมันจะตก <laughs> คัน
อืม
ครับ
คันศูนย์เนี่ยคันศูนย์ก็สิเป็นศูนย์หารล่ะ
ครับ
เพราะว่าอันเงินใบร้อยอันสุดศูนย์ก็บ่เป็นตะออกหรอกที่
อ่า อ่
ครับ
แต่ว่าพวกเราคนก็ตีเป็นศูนย์ที่เพิ่นเอาบ่ได้ล่ะเพิ่นเจ็บทุกเม็ดเลขปูน่ะ
า เออถ้า
อืม
แบงค์ร้อยเนาะแบงค์ร้อย
เออคันบ่เก็บอันเออแบ่งร้อยนี่
ครับ
มันก็สิหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็เจ้าก็เจ็บบ่ต้องเขียนลงดอก
อืม
ครับ
เพราะว่าผู้ใดฟังอันเว้าเพิ่นยังถือ
อืม
ครับ
อันผู้เพิ่นฟังตลอดนี่แหละก็มันสิถือนะ
อ่า อืม ครับผม
เออบาดนี้ เลขตัวที่ปูมักนี่
มา
อาจจะเป็น ครั้งล่าสุดเลยล่ะ
ครับศูนย์
อืม
ศูนย์ห้าเนี่ยล่ะ
ห้าเก้า โอ้ศูนย์ห้าสองตัวนี่บ่ปู
เออ ศูนย์ห้าเม็ดเดียว
ครับโอ
อืม
้
เออแต่ว่าตัวซุ้มเงินกับมักจะมันมีสามตัวหนึ่งมันมีสอง
ครับ
มันมีสามตัวคือห้าหกแล้วก็หกแปดแล้วก็ศูนย์ห้า
ครับ
อันผู้เพิ่นเคยเห็นติดตามเลขปูนี่ เพิ่นสิพิจารณาดอกเพิ่นสิไปปิ้นขึ้นปิ้นลงกันเลยของเพิ่นอันซุ่มบ่ปิ้นก็บ่ถูกแล้วเห็นบ่แม่เฉลาน่ะ
ครับ เออ
<laughs>
เราก็ซื้อสี่เก้าเลขตัวเดียวนึงน่ะ
ครับ
เลขออกสี่หกคนบ่ถูก
เออ
แต่ว่าติดต่อมาแล้ว
โอ้
เออก็อันเพิ่นก็
อ่า
ติดต่อมาแล้วล่ะ
ครับ
อ่า
เอ่อแต่ว่านั่นคนนั่นเขาเจ้าอัน
ผมอืม
อ่าบ่ได้เบิ่งดวงเขาเจ้าก็ถูกเด้อ
อ่า
อืมครับ
เขาเจ้าก็ถือเขาเจ้าก็อันนั้น
อื
นี่ล่ะ
ม
เอา
ปูกันเลยว่าเออเอายิ่งให้ที่เออ
มือนี่ ครับ
ศูนย์ห้านั่นแหละเพราะว่ามันฝันครั้งสุดท้าย
เออ ครับ
อื
อืม
ม
ศูนย์
ศูนย์ห้าเก้า
ครับผมอืม
อืม
แต่ว่าอันที่แรกปูกับมักห้าหกแปดนั่นแหละ
อ่ะ
เออครับ
ที่จริงก็ที่ลงทุนลงไปทั้งมันก็ได้เดินมันเล็กบ่แลหลายตัวไหม
อืม ตัวเก่าเนาะ
ครับ
เออ
เพียงแต่ห้าหก
เอา
เออ
ห้าเก้าก็ตัวเดิม
เอาตัวเดิม
เออมันก็ตัว
ตัวกลับหัวเนาะ
แม่นครับผม
เออกลับหัวขึ้นกลับหัวลงก็ซื้อ
เออมันจะมีแปดกับเก้าหั่น
ครับผม
เออ
เออครับผม
อ่าเก้าแปดเก้าแปดเก้าหกแปดว่ะเออ
แปดกับเก้าก็อย่าลืม เออครับผมอืมมันก็มีหกแปดอยู่ปู
อื ม
ก็แปลกเนาะ
ครับ
มันหลดอัน
หกแปดเก้าแปดก็มีให้กันนี่
เออเออเอาเพื่อเพื่อจะพิจารณาเอาดอกคุณ
นะ
ครับ
พุ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออเพราะว่าขันเอาไปชี้แน่อะไรมันก็เอ่อดูบ่ดีนะ
นะ
ครับผม
เพราะว่าเลขผู้บ่บ่ค่อยชี้แน่
ครับผม
มันเลขความฝันมันฝันออกมาจังซี่นะ
ครับ อืมครับ
อืม
ผู้ลางคนก็สิซื้อศูนย์ศูนย์น้ำนี่ล่ะเงินแบบร้อยนี่
อ่า
เออ
ครับ คือได้แล้วคนมา
เออ
มีเงินแบ่งร้อยแ
ให้แล้ว
เออ
ต่ปูไปเบิ้งเลขท้ายเงินแบ่งร้อยมีอยู่ศูนย์ห้าเก้า
เออศูนย์ห้าเก้า
อ่า
ครับ
เงินมันเลขใบร้อยนะ
เลขท้าย
ครับผม
เออแต่ว่าก็สิลงศูนย์ศูนย์อีกเพิ่มหนักเข้าไปอีกแล้วกับศูนย์หนึ่งไปเต็มหน้ากระดาษพอดี
อืม อืม
เออครับผม
อืม
เอา เอาที่อันจำพวกมักศูนย์นะนะสิมีศูนย์ศูนย์
ครับ
อืม
แล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้ามีสามตัว
แม่นครับผม
อืม
เอออันที่บ่มักศูนย์ก็ตามนั่นละ
ครับ
หก
อืม
โอ้ยห้าหกแปดนั่นละ
อ่า
อืม
ก็มีห้าหก มีหกแปด
อืม
เก้าแปดไปกันตัว
ครับ
เก้าห้ามันจะครบ
ครับผมจอดเลย
วงจร เต็มพอดี
อ่าตัดเอานี่นี่แล้วเนาะปูเนาะ
เออขันผู้ประตัดผู้มึงเงินหน่อยก็แล้วแต่
อืม
ครับผม
ที่เสี่ยงเมือง นี่ละเลขของพรรษางวดนี้ปู
อ่า
อ่ายิ่งไปที่ศูนย์ห้าเนี่ยเพราะว่ามันฝันเทือสุดท้าย
ครับ อื ครับผม
แต่ว่านั่นเพิ่นติดโทรมาหาปู่ไหล
ครับผมแมนอยู่ปูอืม
อ่าเพิ่นว่าติโทร
อ่า
มามืออีกจักมือสองมือนะ
ครับก่อนหวยออก
ว่า บอกเพิ่นเท่านั้น
ครับอืม
อ่ะ
อันซุ่มเพิ่นอันไอ้มีหมายเลขโทรศัพท์
อื
ครับผม
ปู่ก็จะยิ่งไปศูนย์ห้าเก้านี่ล่ะ
ม
ครับ
อืม
เอาชุดนี้อย่าลืมนะครับพี่ซี่ผมอ่ะ
อืม
เติม
มีคนโอนเงินมาให้เราด้วยล่ะ
โอ้
สองร้อย
อื
ครับผมโอ้
เป็นพันสี่แล้ว
ม
ยินดีด้วยครับกับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับเนาะอืม
อ่า
เขาเจ้าถือกันสี่เก้าอันละ
ลองเนาะ
ครับผมแห่ง
สี่หกกันละ
สุกๆมันๆครับผม
แห่งว่าชุดนี้เป็นชุดต่อเติมกุฏิด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมอืมผู้ใดมีโชคมีหมานกับ
อื ม
อ่าคนผู้เดียวฝัน
ปู มาร่วม
แต่ว่าฟังน้ำกันเป็นเป็นหยังคืออ่าข่อยคือบ่ถือเจ้าคือถือข่อยว่าคนไปโซเลกัน
อ่า อ่าพี่น้องเนาะฝากตอน เอฟ ซีสำหรับปู่เม็ดเดียวครับ
โอ้ย